สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็น random เกี่ยวกับไพ่ Oracle Card นะคะไพ่นางฟ้านั่นเองนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไม่ให้เสียเวลา อุ๊ยก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ คนที่เข้ามาดูใหม่ผู้ติดตามใหม่เก่านะคะ คอมเมนต์ที่ดีที่มีให้กันมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ random ของคุณจากไพ่นางฟ้านะคะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ปัจจุบันของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ นางฟ้าอยากบอกอะไรและเป็นยังไงกับสถานการณ์ Forgiving and learning นั่น พวกคุณทำอะไรผิดต่อกันไหมเอ่ย ตอนนี้มีใครผิดสัญญาไหม หรือว่ามีใครที่ เหมือนแบบพูดอะไรไปแล้วยังทำตามสัญญานั้นๆไม่ได้นะคะ พลังงานนี้ชัดมากเลย You deserve love คุณกำลัง คนที่เข้ามาดูคนที่เห็นคลิปนี้ คุณกำลังจะ move on จากคนนั้นแล้วนะคะ คุณกำลังจะ move on จากเขาไปแล้ว attraction แต่ยังทำไม่ได้เพราะว่ายังมีความคิดถึงความโหยหาอะไรอาวรณ์กันอยู่ทั้งคุณและเขา เป็นพลังงานที่ดึงดูดกัน คุณรู้สึกยังไงเขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกแบบ รู้สึกรักและรู้สึกว่าไม่พึงพอใจในตัวเขา เขาเองก็เป็นเช่นกัน แต่พลังงานของคุณพร้อมที่จะไปแล้วนะคะ Pay attention to red flags ตอนนี้ผู้อ่านไพ่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคือสัญญาณของอะไร แต่มันจะมีสัญญาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะจะเป็นยังไง Let your friend help you จะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเป็นสื่อกลาง ถ้าสมมติว่าคนไม่อยู่ใกล้กัน อยู่ไกลกันอาจจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับโซเชียลนะคะ อาจจะเห็นว่าเขาเนี่ย พยายามที่จะเข้ามาหาเราหรือว่าเข้ามาทักมาถามมาส่องมาดูมากดไลค์หรืออะไรก็ตามที่เขาไม่เคยทำแล้วเขาจะทำนะคะ ประมาณนั้น Stay optimistic of your love life นะคะ About your love life อ่านผิดขออภัยค่ะ เขาบอกว่าการคิดบวกของคุณเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะ move on เนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ ทำได้นะคะ Unrequited love เพราะว่าเมื่อก่อน อย่างที่ว่ามีการผิดสัญญากัน มีการพูดแล้วไม่ทำตามสัญญา น่าจะเป็นตัวเขาที่พูดอะไรกันแล้วไม่ทำตามสัญญา มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังณตอนนั้น และตอนนี้คุณก็เลยพยายามที่จะ move on แต่ยังทำไม่ได้นะคะ พยายามที่จะ stay optimistic ก็คือคิดบวกนั่นเอง romantic feelings เพราะว่ามันยังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่ ไม่มีความรู้สึก attraction รู้สึกว่ายังเป็นที่รักให้แก่กันได้ แต่ว่าทำไมสถานการณ์มันถึงแย่ อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ว่านั่นแหละ พูดแล้วไม่ทำตาม Give your relationship a chance มีใครคนใดคนหนึ่งอยาก forgiving and learning อะ Give your relationship a chance เนี่ย มีใครคนหนึ่งอยากจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งอย่างมันดีขึ้นน่ะ อยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น อยากจะปรับปรุงตัว น่าจะเป็นตัวเขาเดินเข้ามาขอโอกาสเรานะคะ เห็นได้ชัดมากเลย สัญญาณเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้น separation แต่เกรงว่าบางพลังงาน พอกลับเข้ามาแล้วก็ถอยออกไปอีกนี่สิ มันยังเป็นวังวน วนลูปอะ เขามาขอโอกาส แต่เขาก็จะถอยอีก นะ passion เพราะว่ามันมีแรงแบบ ดึงไปดึงมาเหมือนแม่เหล็กนั่นเองเนาะ Playfulness คุณพยายามที่จะ ไม่ใส่ใจไม่ยึดติดกับเขาแล้ว คุณพยายามที่จะพาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ ที่ เหมือนพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากเขาแล้วแหละ กลับมาเป็นตัวเองใช่ไหม คุณอยากกลับมาเป็นตัวเองคนที่เคยสดใสกว่าเดิม Calling in your soulmate คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องการคนคนเดิมและ คุณต้องการความรักหรือพลังงานใหม่ๆ เท่านั้น คุณก็จะบอกว่าอะไรอ่านไพ่ไม่มีพลังงานคนเดิมแฟนเก่า คนเก่าคนคุยเก่าเลยที่มันเก่าๆ คุณอยากได้คนใหม่นี่ไง คุณกำลังเรียกร้องคนใหม่ นะคะ คุณกำลังเรียกร้องคนใหม่ คุณไม่เอาหรอกคนเก่า Worth waiting for อ่ะ จะมีทั้งเก่าและใหม่เข้ามาแน่นอน ดูสัญญาณเลย <laughs> ทั้งเก่าและใหม่แน่นอนนะคะ คือ soulmate คนใหม่ก็จะเข้ามา คนเดิมก็จะกลับเข้ามา อ่ะ ขออีก5ใบนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ต่อจากนี้ This could be the one คุณต้องเลือกสักคนแล้วแหละ คุณจะเป็นผู้เลือก นะคะ คุณจะเป็นผู้เลือก คุณต้องเลือกสักคน Let go of control issue แต่สถานการณ์นะคะ ณ เวลานั้นคุณอาจจะไม่ทำอะไรเลย ปล่อยค่ะ ปล่อยให้มันแบบ ถ้าคนไหนอยู่ก็คืออยู่คนไหนไปคือไป คุณคงคิดแบบนี้ Keep an open mind นะคะ คุณพยายามที่จะอยู่ในความคิดของตัวเอง พยายามที่จะตัดสินใจกับตัวเอง แต่คุณอาจจะไม่เลือก นะคะ คุณอาจจะต้องดูไปก่อนเพราะว่าทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาไง มันต้องใช้เวลาในการตัดสินใจใช่ไหมคะ retreat retreat ในที่นี้ คุณอาจจะพาตัวเองซะมากกว่า พาตัวเองกับเงาตัวเองนี่แหละ ไป retreat อะไรสักสิ่งอย่างก่อน ยังไม่เลือกใครสักอย่างสักคน นะคะ ในความคิดของคุณคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณสามารถปรับเปลี่ยนความคิดของคุณได้ ถ้าคนใหม่ดี ลุยค่ะ คนเก่าไม่ดีตัดทิ้งแค่นั้นเอง trust เอาตรงๆนะ ณ เวลานี้คุณเชื่อใจไว้ใจตัวเองมากที่สุด ไว้ใจความคิดความ การอ่านคนของคุณมากที่สุด เรดาร์ของคุณอะไรประมาณนี้ คุณเชื่อมั่นว่าเรดาร์คุณไม่เคยพัง เดี๋ยวเรามาดูความรักเขาอยากบอกอะไรกับเรา คนเก่าคนใหม่ก็จะเข้ามาเนาะ เพราะคนเก่าก็ผิดสัญญา คนใหม่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเนาะ มันก็อาจจะช้า คุณก็อาจจะตัดสินใจช้าด้วย มันมาในระยะเวลาที่เราแบบ ไอ้หยังอะกำลังจะพักผ่อนเนี่ย อะไรประมาณนี้ The Butterfly นะคะ The Butterfly นะคะ มันจะมีการกลับเข้ามาของคนนั้นแหละ คนเดิมๆ Hand of Cards Soulmates คนเก่าแล้วคนใหม่ Ascending Not today แล้วก็ Cupid's Arrow ไพ่ สองอันเลยนะคะ Cupid's Arrow กำลังทำงาน Soulmate คุณกำลัง จะ is coming to you นะคะ จะเข้ามาแล้วนะคะ จะเข้ามาแล้ว แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ต้องดูสัญญาณว่าช่วงไหน แล้วก็คนเก่าก็จะเข้ามาเพื่อที่จะมาทำให้มันดีขึ้นนะคะ มี inner child ก็คือมีความสดใสร่าเริงเหมือนที่คุณเป็นนะคะ เขาจะเรียนรู้ตัวคุณเช่นกัน แต่ทั้งนี้คนที่คุณไปขอเพิ่ม คุณไปขอเพิ่มอยากได้คนดีๆ เขาก็จะมาไงคะ แต่มันฝนจะตก แต่ครั้งนี้การเข้ามาของคนใหม่จะเป็นออกแนว soul contract นะคะ soul contract ก็คือการติดต่อสื่อสารกันแบบอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้ หรือไม่ค่อยพูดคุยกัน หรือเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้ค่อยคุยกัน หรือไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ให้กับคนให้กับตัวเรานะคะ แล้วนะคะ มี แนวโน้มหรือค่อนข้างที่จะเป็น soul contract ที่แบบออกแนวแบบ แรกๆจะ toxic หรือว่า เจออุปสรรคมีความเสี่ยงเกิดขึ้น แต่หลังๆมามันอาจจะดีขึ้นนะคะ มันก็แล้วแต่ว่าพลังงานนี้เป็นของใครอาจจะไม่ใช่กับทุกคนนะคะ แต่ไม่ใช่เร็วนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ แล้วอย่างที่ว่าไปคนเดิมๆจะกลับเข้ามา มาขอ union กับคุณอะ มาขออะไรใหม่ๆกับคุณ ประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ